พวกเกมแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ID เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกิจกรรมนะครับ skin ของอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับผมนะว่าเราจะเกลือหรือว่าจะดวงกากขนาดไหนนั่นเองนะครับผมนะโอเคถ้างั้นไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะก็เหมือนเดิมนะใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงนะครับไม่ขออะไรมากนะก็ขอแค่คนละ1ไลค์คนละ1ติดตามนะครับผมจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมมากๆเลยนั่นเองนะครับที่ลงคลิปนี้อยู่นะเพื่อนๆน่าจะไปเรียนอยู่นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับใครที่แบบมาดูหลังเลิกเรียนก็สามารถมาหาข้อมูลกันได้นั่นเองนะครับ สำหรับ2 skin ที่ได้เข้ามาวันนี้นะครับผมแล้วก็1เลยนะครับจะเป็น skin ของฟอเรนติโนนั่นเองนะครับฟอเรนติโนอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับก็ตอนนี้นะครับเป็นการยืนยันแล้วนะครับผมนะก็กิจกรรมเข้ามาแล้วด้วยนะครับผมว่าฟอเรนตัวนี้ไม่ได้แจกนั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบไปเห็นคิดว่าแบบแจกเจอหรืออะไรเงี้ยทุกคนก็ไม่ได้แจกนั่นเองนะครับผมก็ได้อัปเดตไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมว่าเซิร์ฟไทยนะครับไม่ได้แจกแน่นอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่ง skin นะครับผมนะก็คือจะเป็น skin ของเรียวมะนั่นเองนะครับผมนะก็คือเรียวมะตัวนี้เลยนะครับเรียวมะอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับผมนะก็จะเข้ามาทั้งหมด2 skin นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่ม skin ให้ดูนะครับผมนะก็คือเป็น skin ของ เรียวมะตัวนี้เนาะเพราะว่าฟอเรนติโนผมมีแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า ประมาณเท่าไหร่นะครับถึงจะได้ฟอเรนติโนนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็สำหรับใครนะครับที่อยากเติมคูปองนะครับผมก็ขอแนะนำนี่เลยนะครับ Listman Shop นั่นเองนะครับบริการเติมเกมออนไลน์นะครับเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% นั่นเองนะครับก็ใครอยากใช้บริการนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมโอเคถ้างั้นไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยโอเคนะครับผมนะก็กิจกรรมอุลตร้าแมนนะครับผมนะจะเหมือนกับครั้งที่แล้วครั้งที่2เนาะที่มีการเอากลับมาขายเลยนั่นเองนะครับก็คือเป็นการตีบอสแล้วก็ที่อย่างที่ผมอัปเดตไปเมื่อวานเลยนะครับว่ากิจกรรมจะเข้ามาประมาณนี้นะครับผมนะก็คือเป็นการตีบอสทั้ง2อย่างนั่นเองนะครับก็ skin อุลตร้าแมน collab นั่นเองนะครับเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับระยะเวลากิจกรรมนะครับตั้งแต่วันที่7นะครับแต่นี้มันเขียนผิดหรือเปล่านะอ๋อ8เดือน7ถึงวันที่7เดือน8นั่นเองนะครับผมนะก็จะมีทั้งหมด2 skin นั่นเองนะครับก็คือ Foreign 7แล้วก็อุลตร้าแมนเรียวมะนั่นเองนะครับกดเข้าไปแล้วผมนะก็ตรงนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อย่างที่ผมบอกสำหรับใครนะครับที่มี skin ของฟอเรนติโนอย่างเช่นผมมีแล้วนะครับก็คือเราจะได้รับอย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหมทุกคนเข้าสู่สนามรบและต่อสู้นะครับเพื่อรับ skin limited อุลตร้าแมนนะครับเป็นเจ้าของอุลตร้าแมน1 skin นะครับทำให้ได้ buff โจมตีเพิ่ม 111% นั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้อย่างที่รู้กันนะครับก็คือฟอเรนติโนเดี๋ยวเราลองดูเข้าสู่สนามรบกันดีกว่านะครับผมนะวิธีการเล่นกติกานี้น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับก็ตีบอสไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมนะก็มีโอกาสที่จะติดคีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับโอเคนะครับก็ skin ของอุลตร้าแมนนะครับผมนะก็จะอยู่ที่ 10,000 คะแนนนั่นเองนะครับแต่ว่า skin ของฟอเรนติโนนะครับผมนี่คือผมมีแล้วน้องโอเคผมก็สำหรับ skin ของฟอเรนติโนเนาะจะอยู่ที่ 7,000 แต้มนั่นเองนะครับโอเคแต่ว่าผมมีฟอเรนแล้วนะครับผมก็จะมาคำนวณคร่าวๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดสมมติว่าตอนนี้ผมมีคูปองอยู่ที่ 2,482 คูปองนะครับถ้าเกิดสมมติว่ามันลดไปเหลือประมาณ 7,000 เนาะเราจะมาคำนวณ skin ของฟอเรนติโนด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็จะ skin ของเรียวมะด้วยนะครับมาดูซิว่า 2,482 คูปองผมจะพอหรือเปล่านั่นเองนะครับมี buff 111% ด้วยนะครับก็โจมตีทีละ10 ครั้งไปเลยแล้วกันนะครับผมไม่การเสียเวลาไปครับ ติดคิหน่อยติดคิหน่อยโอ้โหอันนี้คือไม่ติดอะไรเลยนะอันนี้คือไม่ติดอะไรเลยนะทุกคนได้ buff ปกติเลยนะครับผมอันนี้คือไม่ติดอะไรเลยนะครับผมโอเคก็ไปกันต่อครับผมอีก280คูปองนะครับผมทำไมมันเพิ่มขึ้นวะทุกคนผมก็งงนะคิไหมอันนี้มี critical นะครับเมื่อกี้เห็นไหมมันจะเป็นประมาณ 1,200 นั่นเองนะครับแต่ว่ามันมีคิมากกว่านี้นั่นเองนะครับผมก็ภาวนาให้มันแบบ ติดเรื่อยๆนั่นเองนะครับตอนนี้ผมลดไปประมาณ 3,000 นิดๆแล้วทุกคนโอเคไปครับผมติดคิโอ้โหไม่คิว่ะ โอ้ โหวัดเลยไม่คินะครับผมก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับผมทีละ280คิไหมโอ้โห เกลือแบบนี้ผมบอกแล้วว่ามีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นนะครับที่จะเกลือแบบนี้นะครับไปครับผมคิ คิ 1,300 นะครับอย่างนี้ค่อยโอเคหน่อย โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ลดมาประมาณอยู่ประมาณเกือบ 6,000 แล้วนะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะผมก็จะคำนวณคร่าวๆให้แล้วกันนะครับโอเคขอคิโอ้โหไม่คิว่ะ โอเคนะครับตอนนี้นะครับผมก็ตีบอสไปประมาณ 7,000 แล้วนะครับเกือบ 7,000 เนาะประมาณ 6,900 กว่านิดๆนั่นเองนะครับตอนนี้ผมเหลือคูปองอยู่ที่822 คูปองนะครับผมจะคำนวณคร่าวๆ skin ของฟอเรนติโนก่อนแล้วกันนะครับอันนี้นะครับผมนะก็คือราคา skin คร่าวๆของฟอเรนติโนนะครับผมจะหมดประมาณนี้เนาะก็คือจะมีคิบ้างไม่มีคิบ้างนะครับผมแต่ว่าอาจจะแพงกว่านี้เนาะเพราะว่าสำหรับคนที่ไม่มี skin ของฟอเรนติโนเนาะก็น่าจะไม่มี skin ของเรียวมะนะครับผมอาจจะไม่ได้ buff คะแนนเพิ่มนะครับ111 เท่านั่นเองนะครับอาจจะแพงกว่านี้นิดนึงนั่นเองนะครับผมนะก็คือคำนวณคร่าวๆก็ตีไปประมาณแบบ 1,000 1,000 1,000 อะไรประมาณนี้ทุกคนโอเคตอนนี้ผมเหลืออีก 3,000 คะแนนก็ขอติดคีหน่อยเถอะนะเจม 1,000 โอเค 1,200 ก็ยังคุ้มอยู่โอเค 1,200 ก็ยังดีตอนนี้ผมเหลือแค่ 1,700 นะครับก็อีก2 ครั้งถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้นะครับไปครับโอ้โห 1,100 <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ผมเหลืออีกแค่600นะครับผม600ก็โจมตีง่ายๆนะครับประมาณ10ประมาณ6ครั้งนะครับผมก็จะสุ่มไปทีละครั้งนะครับผมเผื่อมันจะติดคงติดคีให้ผม โห111ว่ะ <sighs> เห็นรางเกลือๆครับผมไปครับผมอีก5ครั้งติดคีโอ้โหไม่คี เจมอย่าทำร้ายกันเลยขอคีคีคีโอ้โห คีมาสักหนึ่งอันอ่ะมีโอกาสได้สูงเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่มีคีเลยผมจะต้องเสียเพิ่มนะครับผม <laughs> โอเค ไปครับคี โอเคครับผมไม่คีครับผมโอเคไม่คีก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคไม่คีเลยครับผมเหลือแค่10นะครับผมโอเคโจมตีไปครับผม2,000 กว่าก็คือเกือบไม่พอเลยนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้นะครับผมก็ได้แล้วนะครับก็คือ skin ของเรียวมะอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับผมนะก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับผมว่าประมาณ 2,500 คูปองอ่ะก็น่าจะการันตี skin ของเรียวมะแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็อยู่ที่ดวงด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็คือบางคนอาจจะมีคิมากคิน้อยนะครับอย่างเช่นตัวผมนะผมน่าจะคิไม่เกิน5ครั้งนะครับคิ 1,200 คิ 1,300 นั่นเองนะครับประมาณนี้นะส่วนที่เหลือก็คือแบบได้แค่ buff ปกตินะครับก็คือ111เท่านะก็คือโจมตี1ครั้งก็ประมาณ 1,110 นั่นเองนะครับตรงนี้ก็สุ่มแบบอารมณ์แบบเกือบจะเกลือมากๆแล้วนะครับผมตรงนี้ก็มารับกันได้นะครับเป็นของเนาะก็เคลียร์คลังให้ดีนะทุกคนนะไม่งั้นของตรงนี้นะครับผมมันจะหายไปเลยนั่นเองนะครับผมมีท่อทงท่าเต้นอะไรมาหมดเลยนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมต่อไปเนาะก็คือจะเป็นการรับ skin แล้วนั่นเองนะครับผมนะ skin ก็น่าจะถูกส่งเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวผมเอารับ skin เลยแล้วกันนะครับผมนะส่วนนี้เดี๋ยวผมค่อยมารับที่หลังแล้วกันนะทุกคนนะโอเคนี่นะครับโอเค 2,000 ประมาณ 2,500 คูปองแล้วกันนะครับสำหรับตัวผมนะผมคิดว่าก็โอเคอยู่นะทุกคนไม่ได้แพงแบบ 3,000 4,000 เท่ากับครั้งแรกสุดนะทุกคนครั้งแรกสุดประมาณ 3,000 4,000 เลยนั่นเองนะครับครั้งนี้ 2,500 ผมคิดว่าก็อยู่ในราคาที่พอรับได้เลยนั่นเองนะครับผมนะสำหรับ skin ของอุลตร้าแมนเรียวมะตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคจะสรุปคร่าวๆสั้นๆอีกหนึ่งครั้งนะครับฟลอเรนติโนจะใช้ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็อุลตร้าแมนเรียวมะนะครับถ้าเกิดมีประมาณผมก็จะใช้ประมาณนี้นั่นเองนะครับจะเป็น2ราคานี้เนาะสำหรับการที่จะสุ่มแบบคร่าวๆ skin 2 skin นี้นั่นเองนะครับผมนะครั้งนี้ผมไม่รู้หรือเปล่านะครับว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆของเจมหรือเปล่าแต่ว่าก็โอกาสกลับมาครั้งต่อไปจะยากมากๆเผื่อๆอาจจะไม่มาอีกแล้วก็ได้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็ยังไงใครจะสุ่มคิดดูดีๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมGOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.